จะทำอะไรอ่ะ
นี่คุณ ผมลูบหัวแฟนผมนี่มันผิดตรงไหน ขอเวลาเป็นส่วนตัวบ้างได้ไหม
แล้วเรื่องรถคันนั้นว่าไง
นี่ ผมไปเห็นรถคุณในอินเทอร์เน็ตนะ มีคนเขารถคุณเนี่ยไปประกาศขายในเว็บไซต์
จริงเหรอ แล้วใครเป็นคนเอาไปขายอ่ะเขาขายที่ไหนที่เต็นท์เหรอแล้วนายไปขอเขาดูรถได้ไหมอ่ะแล้วติดต่อเขายัง ยังใช่ไหมฉันว่าแล้วอ่ะนายก็เป็นแบบนี้ทุกทีอ่ะ
ปะโถคุณฟังผมก่อนได้ไหมเนี่ยฮะ นี่พรุ่งนี้เนี่ยผมจะไปดูรถที่เต็นท์ คุณก็ตามผมไปแล้วกันเผื่อว่ารถคันนั้นเนี่ยเป็นรถของคุณ คุณจะได้รู้ว่าคุณเป็นใครสักที
ในที่สุดฉันก็จะได้รู้แล้วว่าฉันเป็นใครมาจากไหน แล้วฉันก็จะได้หายไปโรคความจำเสื่อมด้วย เฮ้ย
นี่ ถ้าคุณรู้ว่าคุณเป็นใครแล้วเนี่ย คุณก็คงไม่อยู่กับผมแล้วใช่ไหม
ก็ ก็ ดูก่อน ถ้า นายคิดถึงฉันมากๆฉันก็อาจจะมาเจอบ้างก็ได้
โถ่เอ้ย ไอเราก็อุตส่าห์ดีใจนึกว่าไม่ต้องเจอกันอีก
พี่ จะไปมองเขาทำไมเดี๋ยวเขาก็รู้ว่านายเห็นเขาแล้วก็มาขอให้นายช่วยอีกหรอก
นี่คุณจะบ้าหรือเปล่าเขาไม่ขอให้ผมช่วยทุกคนหรอก เฮ้ย
มีอะไรเหรอคะเซน
ไอ้นี่
คุณ คุณเห็นผมใช่ไหม
ไม่มีอะไรจ้ะนี่ดิ คือ
คุณ ช่วยผมด้วยคุณ
คือว่ารถมันมีปัญหานิดหน่อยอะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวผมลงไปดูแป๊บนึงนะครับ นี่คุณ วันหลังคุณจะมาขอให้ผมช่วยเนี่ยคุณช่วยมาดีๆหน่อยได้ไหม เล่นมาแบบนี้เนี่ยผมตกใจหมดสิ แล้ว ช่างเหอะ นี่ว่าแต่คุณมีอะไรให้ผมช่วยอะ
คือผมอยากให้คุณเอา เอ ที เอ็ม ของผมไปให้เมียผมหน่อยเขากำลังเดือดร้อนเรื่องเงิน
บัตร เอ ที เอ็ม เหรอแล้วแล้วบัตร เอ ที เอ็ม คุณอยู่ที่ไหนอะ
อยู่ที่ศพผม
อ้าวแล้ว แล้วศพคุณอยู่ที่ไหนอะ
ศพผมอยู่ที่สุสาน
สุสาน นี่คุณกำลังบอกผมให้ไปที่สุสาน แล้วไปขุดศพคุณขึ้นมา แล้วเอา เอ ที เอ็ม มาให้เมียคุณเหรอ
กำลังคิดอยู่สิว่าจะไปช่วยเขาที่สุสานดีหรือเปล่า ที่สุสานน่ะผีเยอะนะ ฉันว่า นายไปช่วยสืบเรื่องฉันที่เต็นท์รถดีกว่านะ ตกลงเอาไงเนี่ย
นี่คุณขอผมคิดก่อนได้ไหม แม่ครับ
มีอะไรเหรอลูก
แม่จำได้ไหมครับว่าพ่อเคยพูดให้แม่ฟังบ้างไหม ว่าพ่อเขาเหนื่อยที่ต้องช่วยรักษาคนไข้นะครับ
พ่อเขาไม่เคยบ่นหรอกลูก พ่อเขาจะพูดเสมอว่า ถ้าพ่อนอนน้อยลงอีกหนึ่งชั่วโมง พ่อก็อาจจะช่วยชีวิตคนไข้ได้อีกห้าคน
แล้ว แม่ไม่น้อยใจบ้างเหรอครับที่พ่อเขาไม่มีเวลาให้แม่
ดึกแล้วนะลูก เซนรีบนอนเถอะ นะ
อาจไร้ตัวตนในสายตาใครแต่ไม่เดียวดายในสายตาเธอเมื่อฟ้าบันดาลให้ฉันได้พบกับเธอทุกสิ่งเปลี่ยนไปอาจไร้ตัววันที่คอยนำทางแต่เมื่อมีกันและกันกี่ความมืดมนใดๆก็พลันจางหาย จากนี้